สวัสดีครับ วันนี้มาซะดึกเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ มาเปรียบเทียบค่าคอมมิชชั่นจากโบรกเกอร์สามเจ้านะฮะ ซึ่งผมเป็นลูกค้าอยู่นะฮะ เจ้าแรกคือของ Dime นะฮะ โดยเขาจะใช้แอป Dime นะครับ แล้วก็อีก สอง เจ้าคือหยวนต้า แล้วก็ InnovestX นะฮะ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะ ซึ่งทั้งสองเจ้าก็ใช้แอป Streaming เหมือนกันนะครับ โดยผมจะใช้โบรกเกอร์สามรายนี้นะฮะ ซื้อหุ้น TTB นะครับ ทหารธนาคารทหารไทยธนชาตนะฮะ ตอนช่วง P-Code นะฮะ ช่วงก่อนปิดตลาดนะครับ ซึ่งผ่านมาแล้วแหละนะฮะ เพื่อที่จะได้ราคาตรงกันนะฮะ แล้วก็อย่างต่ำร้อยหุ้นนะฮะ โอเค งั้นเราไปดูด้วยกันโดยเริ่มจากแอป Dime นะครับ แอป Dime นี่ฮะ อันนี้ดูรายการนะฮะ ดูรายการก็คือร้อยหุ้นนะฮะ TTB นะครับ ราคาที่ได้ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ซึ่งก็จะเป็นราคาเดียวกันอยู่แล้วนะ ทั้ง สาม แอปนี่ฮะ ยอดที่ต้องชำระ หนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดสามศูนย์ นั่นก็คือนี่ฮะ ค่าคอม สามสิบ สตางค์ หรือดูจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ นะรวมกันก็คือ สามสิบ สตางค์นะครับ อ่า โอเคเนาะ ผ่านไปแล้วนะครับ สามสิบ สตางค์ ต่อไปที่ สตรีมมิ่งนะฮะ แล้วไปเข้าของหยวนต้านะครับ จะได้เป็นแนวทางให้คนมือใหม่เนาะ อ่ะ ไปที่ Portfolio นะครับ ไปที่ Deal Summary นะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ฮะ แน่นอน TTB แล้วก็อย่างต่ำหนึ่งร้อยนะครับ ราคาปิดก็ราคาเดียวกันอยู่แล้วแหละ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะฮะ จะได้มาเปรียบเทียบกันได้ง่ายนะฮะ นี่ฮะ ศูนย์จุดสองแปด กับ แวต ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกกันคือเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะฮะ ศูนย์จุดสามศูนย์ ซึ่งจะเท่ากับของ Dime นะนะครับ เท่ากันเป๊ะๆเลยนะฮะ โอเค อ่า อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ เดี๋ยว log out ไปนะฮะ โอเค ต่อไปอันที่สามนะครับ InnovestX นะฮะ InnovestX โหลดข้อมูลจะใช้เวลานานกว่าเขาเพื่อนนะฮะ โอเค อันนี้แจ้งเตือนมาอ่า portfolio นะครับ deal summary เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่อันนี้อ่าอันนี้นะครับ มาดูกันครับ TTB หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ที่จำนวนร้อยหุ้นนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ สอง อันนี้นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วัต <laughs> โอ้โห รวมกันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก โอ้โห เกือบครึ่งเลยนะครับ เมื่อกี้มัน ศูนย์จุดสามศูนย์ ใช่ไหมทั้งสองโบรกเกอร์นะ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหก อ่ะ ครึ่งหนึ่งของไอ้สองโบรกเกอร์แรกอ่ะโห สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ นะฮะ ก็สรุปว่าทั้งโบรกเกอร์สามรายที่ผมเป็นลูกค้าอยู่เนี่ยเอ่อ InnovestX ที่ผมใช้มานานตั้งแต่ เอส ซี บี เอส แล้วนะฮะ ก็ผมได้ค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมมิชชั่นในการซื้อหุ้นไทยต่ำที่สุดแล้วนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องขวนขวายไปใช้แอปอื่นนะ สะดวกที่สุดแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆไม่อาจจะไม่เหมือนกับผมนะ เพราะว่าผมเทรดหุ้นปีหนึ่งเนี่ยเยอะมากนะฮะเขาก็เลยให้ผมมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นส่วนลดนะฮะ แบบว่าศูนย์ถึงห้าล้านนะต่อวันนะออยู่ในช่วงเท่านี้เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้า ล้านถึง สิบ ล้าน เท่านี้ยิ่งเยอะๆมันก็เปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงนะ แล้วก็ สิบ ล้านขึ้นไปอะไรเงี้ย แต่เมื่อ สองสาม เดือนก่อนผมไปขอลดอีกนะฮะ สุดท้ายผมได้มานะฮะ ซึ่งเป็น rate ที่ต่ำสุดที่ทาง InnovestX ให้ลูกค้าแล้วนะตั้งเริ่มแล้วก็เริ่มตั้งแต่บาทแรกเลยนะฮะ ก็เลยได้ rate นี้มานะครับ โอเคนะฮะ เอามาฝากกันนะครับ อ่า งั้นก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ